สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้เข้ามานะครับ ปรับพื้นที่ นะครับแปลงนี้ก็ เป็นแปลงที่เจ้าของเดิมเขาล้มยางแล้วก็ปล่อยเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ อยู่ประมาณสัก 5-6 ปีละ แปลงนี้นะครับเขาขายเขาทำการซื้อ นะครับ โดยการ กู้พี่ธกสนะครับธกสอนุมัตินะครับวงเงินให้ก็ทำการซื้ออันนี้ก็จะมาปรับพื้นที่นะครับ ซึ่ง4 ปี 5 ปีเนี่ยไม้มันก็จะใหญ่มันก็จะรก ตอนนี้ก็คือให้แมคโครนะครับเดินนะครับริมแดนนะครับ ก็เพื่อหาหลักโฉนดถ้าเจอแล้วก็จะปักไม้เอาไว้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ รกนะครับ รกค่อนข้างที่จะเยอะ ตอนนี้เราก็ใช้ แมคโครนะครับตัว103นะครับ เดิน ด้านข้างก่อนเพื่อหาแนวนะครับ พอเจอเราก็จะปักนะครับ อันนี้นะครับคือเราปักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการ ไอ้ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเจอนี่ตอมันอยู่ด้านล่างครับ คืออย่าให้ตัวนี้หายแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือมันก็จะอยู่ประจำตำแหน่ง ข้างบนอาจจะหักไปนะครับ แต่ว่ามีตัวนี้เดี๋ยวต่อไปเราเอาตัวนี้ขึ้นมาซ่อมนะครับ มันจะได้อยู่ตำแหน่งเดิม ครับ เนี่ยพอเดิน แนวไปนะครับ เป็นป่านี่เลยนะครับ แล้วก็จะ พวกมีไม้บางตัวที่ใหญ่ๆเดี๋ยวก็จะขายเป็นไม้ฟืน พอได้ค่าน้ำมันแมคโครบ้างสักนิดก็ยังดี ครับส่วนใหญ่ไม้ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับพอ4 ปี5 ปีที่5แต่ว่าปล่อย นี่ครับหลักโฉนดที่เราเจอเราก็จะทำการปักไม้ไว้อย่างนี้นะครับ เราจนหลักแล้วก็ มันก็อยู่ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ เล็งไปอย่างนี้เลย ตอนนี้แมคโครก็ทำมันอยู่ข้างล่างครับไม้ก็อยู่เนี่ยประมาณนี้ ก็สมัยก่อนก็มีร่องรอยมีการมาตัดไปนะครับ ตัวที่โตหน่อย นี่ก็เว้นเอาไว้ก่อนนะครับ ไม้พวกนี้เราเว้นไว้ก่อนเดี๋ยว พอเราหาแนวรอบเสร็จเราก็มาล้มตรงกลางแล้วก็ล้มไม้พวกใหญ่แล้วก็ให้ ทีมตัดนะครับทีมแมคโครคีบ ครับมาทำการเอาไม้ ดินก็หน้าดินก็โอเคนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหิน เนี่ย ส่วนนี้มันมีไม้ใหญ่เยอะอยู่ริมถนนนะครับ ไม้ใหญ่ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าอยู่ติดริมทาง คนก็เข้ามาตัดไปใช้ประโยชน์นะครับ ไม้งอกเองตามธรรมชาติไม่เป็นไรนะครับพวกนี้ นี่นะครับ หิน ลักษณะของหินที่เจอนี่เลย หินก้อนใหญ่ๆนี่ ก็จะเป็นหินค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ต่ำไปข้างล่างนะครับ ที่ผม ปลูกถุงเอาไว้ข้างล่าง ครับ เอารถไถเล็กมา ช่วยเดิน วันนี้ก็จะหาแนวรอบสวนก่อน แล้วก็ค่อย เข้าตรงกลาง ตรงนี้ก็พื้นที่อยู่ เลยโรงเรียนบ้านทุ่งตชดบ้านทุ่งสบายใจมาสัก100 เมตรนะครับ ก็อยู่ด้านขวามือตรงข้ามกับโรงเรียน ครับพื้นที่19 ไร่ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้เล็กๆ คือลักษณะของโคก แล้วก็ เป็นหิน นะครับ ตรงนี้เป็นข้างล่างนะครับไมโครก็ปรับขึ้นไปอยู่นะครับ รอบแนว ตรงนี้ ก่อนที่เราจะมาปรับตรงนี้เป็นกอไม้ รกแล้วก็มีจอมปลวกนะครับหญ้าค่อนข้างที่จะรกคลุมนะครับแปลงนี้ซึ่งแต่ก่อนเขาก็น่าจะล้มไม้แล้วก็หาหลักบนเจอโฉนดนะครับ แล้วก็จะมีหลักด้านฝั่งนู้นจะมีท่อมี ท่อ PVC อยู่มีโฉนดมีหลักเหมือนกัน แต่เขาหาหลักตรงนี้ไม่เจอเขาก็เลยมาปัก นะครับตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งเข้ามาแต่พอเรา คุยเขี่ยคุยไปคุยมานะครับ ผมก็มาเจอนะครับ หลักอยู่ตรงนี้ นะครับหลัก ซึ่งอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งห่างกันก็ประมาณสัก2 เมตรอยู่นะครับตำแหน่งที่เขาไปปัก เราก็ยึดเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ พอเรามองนะครับ แนวตัวนี้ขึ้นไปเนที่ไมโครโจทย์มีถุงนั่นคือหลัก อันต่อไปนะครับ แต่เวลาเขาตอนเขาเว้นนะเขาเว้นห่างเข้าไป ตรงนี้ก็เขาจะได้พื้นที่นะครับพื้นที่ ถ้าหลักตัวนี้ไม่ เกิดการเคลื่อน ตั้งแต่สมัยที่ รถแทรกเตอร์ในการปรับดิน ก็อาจจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เรายึดไปตรงนี้ก่อน แต่ว่าต้องไปดูในโฉนดวัดระหว่างนะครับ ตัวหลักตัวนู้นมาหาตัวนี้กี่เมตรนะครับ แล้วเราต้อง ดึงจากหลักตัวนู้นมาฝั่งนี้กี่เมตร เราจะได้ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ หรือจะมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ตอนนี้เราเว้นไว้2ตำแหน่งก่อน นะครับ เพื่อที่จะปรับ แต่ตอนนี้คือเราพยายามเคลียร์นะครับ หลักบางหลักถ้ามันนอนเอนอยู่เยอะเนี่ย เราต้องสันนิษฐานว่าอาจจะ มีการเคลื่อนย้ายช่วงที่มีการเนี่ยเหมือนการปรับเหมือนการดันนะครับ อันนี้ก็จะดึง นะครับ ก็จะมองขึ้นไปข้างบน ซึ่งมันที่ต่ำมองไม่เห็น นะครับ โอเค นี่ก็เข้ามาปรับ ดูนะครับว่าพื้นที่มัน เป็นแบบไหน ครับ รกมากนะครับรกมาก แมคโครจมเลยนะครับ เข้าไปต้นไม้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่ปรับ ครับกวาดรอบ นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะ เรามาดูกันนะว่าดินข้างในจะเป็นดินลักษณะไหนดินดีหรือเปล่า ตอนนี้จะปลูกปาล์มนะครับผม โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ